ร้อนต้องเปิดแอร์ อยากเป็นคน take care นะเปิดใจได้แล้วต่อไปคงเป็นแบรนด์ NB นะเบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องมาเลย ผมก็เลย NB พี่กิฟต่อไปคงเป็นแบรนด์ NB นะ
คิดอยู่ไหมอาจารย์
ฮะต่อไปนี่ NB โอเคทุกคนรู้นะ NB นะ NB เนบีไอ เอาดิ NB
เอาดีๆ เอาดี
นี่ทิ้งบอกนี่เลยบอกเจ้าของแบรนด์เลยต่อไปเปลี่ยนชื่อเลย
NB
NB NB เอาดิ เข้ามาดีครับ
มักหนูอีหลีแน่นอนนี่หนูว่านี่ ว่ามันจินแล้วล่ะมักหนูแน่นอนเลย
NB จงเจริญ
MV จังเลย เนี่ยเขินไม่ได้เขิน
N เออได้อยู่นะ NB แล้ว NNB NNB ก็ได้ NNB ก็ได้อยู่ครับ
อย่าว่าเถอะ
เข้ามาครับน้อง NB วาซาน อยากมีชื่อตัวเองแบบชื่อย่อตัวเองแปะอยู่ที่ฝากล่องไหม
ทำไมอ่ะ
อยากมีชื่อแบบชื่อย่อตัวเองตัว B แบบแปะอยู่บนฝากล่องไหม
ทำไม
NB น่ารัก
ไม่ เริ่มร้อนแล้ว
เอ้ยร้อนต้องเปิดแอร์
ถ้าไม่มีคน take care ล่ะ
อ ยากเป็นคน take care นะเปิดใจได้แล้ว นี่
อย่าเด็ดขาดอย่าเด็ดขาด
เบ อร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องมาเลย
โอ้ย